เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ ลาบาดเดียววันนี้ฟังตอบปอโตเซียนบุพาพอมาลาเลดงดอกเฮ้ยออกก่อกันไม่หอมคืนกันพานากาเมืองสิบสองปันนาเฮอเมินเดินเลดาวอยู่ในโคงฟ้าเสียงลาป่ามีพร้อมเดเบายาเสียงยุนนากาเสียงกุนขับเลเซินมีปีเนกูกองเสียงโลนกองเวียงเต่าเพียนติบปอไว้ ลาบาดเดียวอันนี้เฮอเฮิงใสเลเบามีตีเสา เต้าดูในตามเจ้าหักไผจะเหมือนลูกพูตีและเหมือนลูกพูตานอนนากาไพเมืองจูภาษาก็อย่าไปย่อใจมาจำเขาแลนำก็เปิ้นสูงแพงว่าเฮินปีตกเดินจักเนืองมากกว่างนากาของยุงสั่งตั้งใจก็ยุงจักตั้งยุนมันบ่เปิงแห้งกุนหาปายกติวให้บ่ปันฝ่ายบินลิ้วกังแตงแปงอาโกงยังมีจักดังลงในจางตำเฮเปียงได้จักตำฝ่ายห้ำหน่อยสักดอกได้แสงสีเหลืองแดงของเขียวนินสอหิวออกก่อกันไม่จะดูห้ามต่อตา ลาบาดเดียวอันนี้มันปิโนปูพาพร้อมสักกูนาและบินเอวยังอาจักต่ำเฮวาแล้วเนี่ยเกิดรถโศกไทยดินกันมาเฮาดีเอาหินและพายังมีล้อไม้งูและจักสันเตียงผันหนาพาลันจะเหมือนถูปักเตียง ลาบาดเดียวอันนี้นากาเตียงหินผามันอ่อนย่อมเล็กกาผาแตกอายะพุงและพิงก่อนตานบุงสังมาดีอ้ำเตจักสูงแห้งใหญ่โศกใสเข่าลดล่อและเหมือนเปิ้นโศกคำตักกำได้นี่เอาใส่กาปอลุนงงใหญ่ผ่านลงปุ่นตาต่อคือนอนวันมันปิ้งงงเล็กลงในแกงไปแกงมาจะเหมือนต่างนางว่าผาใหญ่ก่อนต่อจางก็ยกว่าเหมือนเบา ลาบาดเดียววันนี้นำบาปูเขาสูงเลยได้เป้งเมฆฝ่าเหือมันยาอยากจะปืดเป้งอาณา นางว่าเขาดีเป้งน้องปลาที่ฝ่ายดอยฝ่ายกองก็ได้ ยังมีจักเลอป่อมก็ไม่เต็ดปาดเนื้อดินจินเป้งแล้วเต็ดไปลั่นกิ่งนางว่ามอนดิ่งหอยปูลานจะจังบกตั้งเตียวนางกาโหจักเลิงเล็กเขียวใส่งงมีเขียว ลาบาดเดียววันนี้มันจะจังผิวก็ไม่ตึงดินแรงคืนตังนางมาดีอ้ามหนังปัญญาและคืนออกเป้งสอเหือเยกูจะเหมือนหนังมือกุนจักยุนลายอย่างใดมีซ้ำยังมีจักดูดน้ำตำเข่าตึงบกให้ไทยนาปึงกับปัญญาลายนี่ไปไปโคสอขนานห่อซ้อนไว้ที่ในปอบหน่อยนาจุมปินลูกและหลานนี่ก็โจกันไงคะเข่าหงเห็นจอเสียวอย่าไปนับแอวลิ่นกันลูกก้อยเห็นหูใส่ใจ มือหนึ่งน้องยิ่งหล่ายังนี่ยืดเอาว่าใจ ก็ยัง นี่ยาเลว